เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ คือพอดีแฟนเผลอนอนหลับไปนะครับ ก็เลยจะต้อง จะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ โปรแกรมInternet Download Manager ซึ่งมักจะมี คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็คือตัวนี้นะครับ บางคนมักจะมีปัญหาเพราะว่าไม่ใช้ตัวจริง ก็อาจจะมีการเตือนอะไรนิดหน่อย ซึ่งทำให้ขึ้นมาเกะกะเหลือเกินนะ ก็เลย จะบอกวิธีกำจัดไอ้ตัวที่ว่านี่นะครับ ว่าจะทำยังไงให้มัน แบบว่า เวลาเราจะโหลดอะไรแล้วไม่ให้มี อะไรขึ้นมาแบบว่าเหมือนกับ เป็นการเตือนว่า เราแบบว่าไม่ได้ใช้ของแท้หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมักจะสร้างความรำคาญให้ ผมก็เลย จะแนะนำวิธี สักนิดหนึ่งว่า จะทำยังไง ให้เอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ดูตามนี้นะครับ เสร็จแล้วกดคลิกขึ้นมา ครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาเมาส์ชี้ไปที่ช่อง ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรง ช่องนี้นะครับ ช่องค้นหา และให้พิมพ์คำว่า reg นะครับ ตามด้วย g แค่นี้พอนะครับ reg นะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ เห็นชัดๆแล้วนะ แต่แล้วก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ reg นะครับ แล้วก็ edit นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าคือ register edit นั่นเอง นะ แต่แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปตรงตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยที่ผมชี้อยู่นี่ กดคลิกเข้าไปนะครับ ที่เมาส์ จากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะ คล้ายๆอย่างนี้ บางคนอาจจะงงว่านี่คืออะไร อันนี้ไม่ต้องงงนะครับ เดี๋ยวผมจะเครื่องบางคนนี่อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะขึ้นมาเป็นเดี๋ยว คือลากขึ้นไปก่อนนะ อาจจะมา คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดปิดทุกอย่างหมดเนี่ยสภาพเนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ทีนี้ เนี่ย จะทำไงต่อ ก็ให้เข้าไปที่current use นะครับ คือจากคอมพิวเตอร์มาแล้วก็ ทัดที่1 2นะครับ แล้วให้กดเปิด ตรงสามเหลี่ยมนะครับ ให้กดเปิดนะครับ แต่แล้วก็กดเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นโอ้โหลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่อันนี้เลยแอป อีเวนต์อะไรก็ว่าไปนะครับ นะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาเรื่อยๆ จนถึงคำว่าซอฟต์แวร์ ให้กดไปที่คำว่าซอฟต์แวร์ แล้วก็เปิด สามเหลี่ยมอีกทีหนึ่ง ทีนี้พอเปิดสามเหลี่ยมออกมาปุ๊บเนี่ย พอกดไปแล้วปุ๊บเนี่ย ตรงซอฟต์แวร์เนี่ย ก็จะเรียงแถวลงมาเลยครับ ตอนนี้เราให้เราค้นหาคำว่าInternet Download Manager นะครับ ซึ่งผมก็ ต้องไล่ลงมา ไล่ลงมา ไล่ลงมา หรือว่าชื่ออะไรนี่เหรอ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ชื่อนี้ครับ ชื่อ Download Manager นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ให้กดสามเหลี่ยมตรงนี้เหมือนเดิม หรือเลือกไปก่อนก็ได้ เพื่อให้เข้าใจนะครับ ให้กด ก็กดกลับมาแล้วกัน พอกลับมาเสร็จปุ๊บ ก็ตรงนี้ละ เราก็เป็น Download Manager ในนี้เรามาที่ขวามือกัน ให้เข้าไปที่นะครับ Check Upgrade หรือนี่ครับ ตรงนี้ CHECK นะครับ แล้วก็ UPDTVM นะครับ แล้วกดเข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิก หรือว่าคลิกเดียวก็ได้แล้วแต่กดเมาส์นะครับ คลิกไปเลย ดับเบิลคลิกแล้วกัน ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้ ก็ตรงนี้ให้ลงมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วปกติมันจะเป็นเลข10นะครับ อาจจะเป็นเลข <coughs> อะไรก็ได้ อาจจะเป็นเลข9ก็ได้ หรือว่าเลขไหนก็ได้ ให้เราเติมศูนย์ไปอย่างเดียว ถ้าเราเขียนแค่คำว่าศูนย์ นะครับ แต่แล้วเรากดโอเค พอกดโอเคเสร็จแล้วเนี่ย ก็ตรงนี้จะกลายเป็นคำว่าศูนย์นะครับ นะ แล้วก็ สามบรรทัดบนนี่ถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็จัดการเข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ลงมาปิดโปรแกรมซะ แล้วปัญหาเนี่ย ของการที่เวลาเปิดโปรแกรม Internet Download Manager เนี่ย นะครับ เวลาเราจะโหลดอะไรเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ยกตัวอย่างนะครับ จะไม่มีอะไรขึ้นมาเตือนว่าเราใช้ซอฟต์แวร์ที่ ไม่ใช่ของแท้ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเข้าไป YouTube แล้วกันนะครับ จากนั้น ยกตัวอย่างมาสักอย่างหนึ่ง ว่าเรา ซึ่งผมจะลองทดลองดูนะครับเอาแบบง่ายๆสั้นๆ ก็คือ เข้าไปหน้าของผมเองแล้วกันนะครับแล้วผมก็เลือก เอาเลย เอาวิดีโอไฟล์อะไรก็ได้ยกตัวอย่างเอาอันนี้แล้วกันเพราะว่าสั้นดีนะครับ เสร็จแล้ว ต้องมีการรอคอยกันนิดหนึ่งนะ ทีนี้เราก็มากดที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ เริ่มเลยเริ่มดาวน์โหลดเลย เร็วมากนะครับเห็นไหมแป๊บเดียวเอง ในสุดก็เสร็จนะครับ ปิด YouTube ไปซะ แล้วก็ นี้เราก็เปิด นะครับเปิดไฟล์ เห็นแล้วไหมครับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ลองไปทำตามดูก็แล้วกัน นะครับ ไงก็สวัสดีนะครับสำหรับ คลิปนี้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ เกิดขึ้นมารบกวนใจท่านอีก สวัสดีครับ